มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ฝากคำถามเข้ามาทาง Facebook ค่ะ ว่าลูกน้อยวัย1 ขวบเนี่ยนะคะ ตอนนี้นอนกรนมากเลยค่ะ จะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า วันนี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบกับเราในเรื่องนี้ค่ะ ติดตามชมกันได้กับคุณสวงมนต์สิทธิสมานเลยค่ะ ช่วง Mother&Care Talks
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถึงช่วงเวลาของ Mother&Care Talks ในรายการ Mother&Care On Air แล้วล่ะค่ะ ช่วงเวลาที่ดิฉันจะต้องเชิญแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงดูลูกของเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เป็นเรื่องอะไร พอจะนึกกันออกไหมคะ นึกไม่ออกหรอกค่ะเพราะดิฉันไม่ได้บอกนะคะ จะเป็นราวเกี่ยวกับเรื่องของการนอนค่ะ เราพูดคุยกันเรื่องการกินกันไปแล้วนะคะ การดูแลพัฒนาการนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาว่ากันมาเนี่ยเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่าวันนี้ถึงคิวเรื่องของการนอนกันบ้างแล้วล่ะค่ะ เรื่องการนอนของคนเป็นพ่อแม่เนี่ยดิฉันเชื่อว่าหนักใจไม่น้อยเลยทีเดียว ลูกของเราเนี่ยบางคนก็นอนมาก บางคนนอนน้อย บางคนนอนนอนตื่นตื่นนะคะ นอนแป๊บเดียวตื่นนะคะ แล้วก็ทำให้เราก็พักผ่อนไม่เพียงพอด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของการนอนเนี่ยส่งผลอย่างไรกับพัฒนาการของลูกเราด้วยนะคะอยากรู้หรือเปล่า ถ้าอยากรู้ติดตามค่ะ เพราะว่าวันนี้ดิฉันมีแขกรับเชิญ เป็นคุณหมอคนสวยนั่นเอง ถ้าคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนของ Mother&Care On Air แล้วเราก็จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับคุณหมอท่านนี้ค่ะ ต้อนรับคุณหมออดิศสุดาเฟื่องฟูค่ะ ท่านเป็นกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กนะคะจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณโน แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
And I see that this world is a puzzle. Find all of the pieces.
นะคะ วันนี้เชิญคุณหมอนะคะมาให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการนอนค่ะคุณหมอ ถ้าพูดถึงเรื่องของการนอนเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรบ้างในทางการแพทย์ก่อน
อืมค่ะ คือจริงๆแล้วนะคะคุณโน ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องการนอนเนี่ย
ค่ะ
ในสมัยอดีตเราก็จะเข้าใจว่าการนอนก็คือการพักผ่อน
ค่ะการพักผ่อนที่ดีที่สุดคืออะไรเอ่ยคือคำถามที่ถูกถามมาตั้งแต่เล็กจนโต
นะคะเป็นการพักผ่อน ใช่ค่ะ ในสมัยที่เรายังเรียนวิชาสุขศึกษาอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยจากงานวิจัย
ค่ะ
หลายๆอย่างเนี่ยในแง่ของเรื่องของสมองของเด็กพัฒนาการแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการนอนเป็นมากกว่าการพักผ่อน
ค่ะ อืม
นะคะ สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งเกิดการเรียนรู้นะคะในช่วงกลางวันได้มีข้อมูลมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาได้นอนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นช่วงเวลา ที่สมองเนี่ยจัดระเบียบนะคะเหมือนกับระเบียบความรู้ข้อมูลที่ได้รับตอนช่วงกลางวันเนี่ยใส่ลิ้นชัก
อ๋อ
นะคะก็จะใส่ชักทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นนะคะแล้วก็พอถึงเด็กคนนั้นเนี่ยเขาต้องการใช้ข้อมูลนั้นหรือใช้ประสบการณ์นั้นมาเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะหยิบออกมาใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนอย่างที่เรียนคือเป็นมากกว่าการพักผ่อนเป็นการที่สมองเนี่ยได้จัดระเบียบของข้อมูล
ค่ะ อ่ะ
นะคะค่ะ
ถ้างั้นมาทำความเข้าใจก่อนในเรื่องของการนอนว่าการนอนของเด็กในแต่ละวัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนอนมากขึ้นหรือคะยิ่งโตนอนน้อยลงหรือเปล่าหรือว่ายิ่งโตยิ่งต้องหรือว่าแก่ตัวนอนมากขึ้นคะ
ค่ะก็นอนนะคะ
ค่ะ
ในแต่ละวัยอย่างที่คุณโนบอกว่าแต่ละวัยเนี่ยก็จะเป็นการนอนเนี่ยจำนวนชั่วโมงก็จะต่างกัน
ต่างกันค่ะ
นะคะยิ่งในเด็กเล็ก
ค่ะ
ระยะเวลาในการนอนเนี่ยก็จะมากนะคะอย่างเวลาถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่มีลูกเล็กๆเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหนอนหลับกันเกินทั้งวันเลยนะคะแล้วก็อย่างวัยอนุบาลเนี่ยช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการนอนรวม24ชั่วโมงเลยเนี่ยควรจะพักผ่อนประมาณ9
มากค่ะ ค่ะ
ถึง 11 ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะในขณะเดียวกันวัยประถมเองเนี่ยก็ควรจะพักผ่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า8ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในเด็กที่โตขึ้นอย่างวัยรุ่นเนี่ยนะคะก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงขึ้นไป
7-8 ชั่วโมง
นะคะเพราะว่าจากข้อมูลที่บางครั้งเนี่ยหมอเองทราบแล้วก็ตกใจว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆไทยเนี่ยพักผ่อนน้อยนะคะกว่าจะทำการบ้านเสร็จก็ดึกและต้องตื่นเช้าอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นชั่วโมงแห่งการนอนที่โอเคจะลดลงตามวัย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้ก็มีอีกอันนึงค่ะที่จะทำให้คุณลักษณะของการนอนนะคะอย่างตอนที่คุณโนหลับไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าติดมีเครื่องมือเนี่ยไปจับก็จะพบว่าในช่วงแรกของการหลับของเราจะเป็นช่วงที่ตาเรากระพริบเร็วๆ
อ
คือเราอาจจะกำลังเคลิ้มเรียกว่าหลับตื้นแล้วกันนะคะ
ื ม ค่ะ ยังไม่ลึก
ค่ะก็คือช่วงหลับตื้นพอหลับไปสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะเริ่มผ่อนคลายถ้าใช้เครื่องมือไปจับเนี่ยก็จะพบว่าดวงตาของเราที่กระพริบกระพริบอยู่ใต้หนังตาที่ปิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะน้อยลงนะคะนี่เรียกว่าหลับลึก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงก็คือว่าในเด็กเล็กเนี่ย ความหลับระยะเวลาที่หลับลึกเนี่ยจะสั้นกว่าในผู้ใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นจะพบว่าเวลาเขาหลับเขาก็จะหลับตื้นก่อนแล้วก็หลับลึก
ค่ะ
แต่วงจรการนอนของเล็กๆเนี่ยจะเป็นช่วงสั้นๆเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นคำตอบว่าทำไมเขาถึงหลับแล้วก็ตื่นบ่อยแล้วก็หลับได้อีกแล้วก็ตื่นบ่อย
ค่ะ อา ค่ะ
นะคะทีนี้ของคุณพ่อคุณแม่อย่างของเราอย่างเงี้ยนะคะก็ จะสลับกันคือหลับตื้นจะสั้นๆแต่หลับลึกจะค่อนข้างยาว
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ยที่กล่าวถึงตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่ว่าจริงๆแล้วลูกเล็กๆอย่างเงี้ยเราอาจจะเข้าใจว่าอุ้ยต้องให้ความอบอุ่นต้องนอนต้องแบบกอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยวงจรการนอนของเด็กเล็กนะคะโดยเฉพาะต่ำกว่า2ขวบเนี่ย
ค่ะ
กับผู้ใหญ่จะสลับกันเพราะฉะนั้นถ้านอนด้วยกันเลยเนี่ย
อืม
จะกวนกันไปกวนกันมา
อืมยังไงเขาก็นอนหลับแป๊บเดียวนะบางทีอาจจะชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงก็ตื่นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะรบกวนวงจรการนอนคุณพ่อคุณแม่วงจรคุณพ่อแม่ก็รบกวนเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแนะนำว่าจะจัดเตียงให้ลูกยังไงนะคะเพราะเป็นคำถามที่เจอบ่อยเหมือนกันมีคุณพ่อแม่อาจจะอยากจัดห้องนอนให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องแยกห้องนะคะเหมือนในตะวันตก
อา ค่ะ
นะคะก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของวัฒนธรรมนะคะแต่ปัจจุบันนี้เราพบว่า ในชาติตะวันออกของเราเองเนี่ยเขาเรียก co-sleep
ค่ะ
นะคะ co-sleep คือนอนห้องเดียวกัน
อา
นะคะพ่อแม่ลูกนะคะอันนั้นก็ไม่ใช่อะไรที่ผิดนะคะแต่ก็จะแนะนำว่าถ้ามีลูกเล็กๆเนี่ยอยากให้เขาเป็นสัดส่วนของเขานะคะอาจจะมีเตียงเด็กอยู่ข้างๆเตียงคุณพ่อคุณแม่หรือว่า
ค่ะ ค่ะ อา
แยกเบาะก็ได้บางบ้านอาจจะไม่สะดวกในการซื้อเตียงอะไรเงี้ยก็แยกเบาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้นอกจากไม่รบกวนกันแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยคือเด็กเนี่ยเขาจะพัฒนาความรู้สึกกล่อมตัวเอง
อืม
นะคะเพราะอย่างคุณพ่อแม่เนี่ยคงจะเคยพบว่าพบเด็กที่ตื่นมาทีไรพ่อแม่ต้องอุ้มทุกทีหรือว่าต้องให้กินนมทุกทีถึงจะยอมหลับ
ค่ะ ถึงจะยอมหลับต่อ
อันนี้ก็จะเป็นเด็กที่เหมือนกับว่าเราเทรนเขาแบบนั้นคือจะต้องไปตบก้นหรือกอดหรืออุ้มแต่ถ้าเด็กเขานอนเดียวของเขาเนี่ยเขาอาจจะแอะแอะแอะร้องนิดหน่อย
ค่ะ อา เราก็ หลับไปเอง
เราก็เฉยเฉยเฉยๆนี้เราอาจจะจริงๆแล้วอาจจะหลับอยู่ก็ได้นะคะเราอาจจะแบบไม่ตื่นตอนที่ลูกร้องหรือไม่ก็
ค่ะ <laughs>
เราแกล้งหันไปมองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปตอบสนองเขาเร็ว
อา ค่ะ
บางทีเขาแค่แอะแอะแอะเราเอาผ้าห่มหรือเอาตุ๊กตาที่เขาชอบให้เขากอดเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าเขาจะพัฒนาความรู้สึกในการกล่อมตัวเอืง
อ มค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้เป็นสิ่งที่จะป้องกัน
ค่ะ
ภาวะพวกตื่นบ่อยลูกตื่นร้องกลางคืนเราไม่ได้นอนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เด็กเองเนี่ยเขาก็จะมีวงจรการนอนที่ต่อเนื่อง
การนอน ซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาเขาหลับๆตื่นๆเนี่ยแต่ว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยสามารถเอามารวมกันได้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ได้
สามารถนำมารวมกันได้ในเด็กเล็กแต่ทีนี้ก็มีนิดนึงในอย่างวัยอนุบาลถึงวัยประถมอย่างเงี้ยนะคะก็สำหรับหมอเองก็จะแนะนำเสมอเลยว่าควรจะนอนก่อน4
ค่ะ ค่ะ
ทุ่มอย่างเราก็ควรนะคะคุณนนท์เราจะได้แบบว่าสวยใสปิ๊งอยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นควรจะนอนก่อน4 ทุ่ม
<laughs> เพราะว่าในอะไรล่ะในร่างกายเราเขาจะเรียกว่ามีนาฬิกาชีวภาพนะคะโดยเฉพาะ
<laughs> ค่ะ อื ม
ในตัวของเด็กเองเนี่ย 4 ทุ่มจะเป็นช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่ง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่านอนจำนวนชั่วโมงเท่ากันอย่างที่ควรจะเป็นนอน8 ชั่วโมงแต่ไปนอน5 ทุ่มแล้วตื่นสายๆ
ค่ะ
นะคะก็จะไม่ดีเท่ากับเรานอนในช่วงเวลา 3 ทุ่มแล้วก็ตื่นเช้านิดนึง
ในช่วง และอีกประเภทหนึ่งเด็กที่นอนยากยากนะทำไมแบบว่าบางทีคุณหมอเคยเจอเคสนี้ไหมคะที่โอ้โฮเดี๋ยวนอนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ตื่นแป๊บหนึ่งก็ตื่น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็คือเป็นเด็กนอนยากกว่าจะหลับแต่ละทีนี่กล่อมกันแบบชนิดที่
อืม
สรรหาสารพัดวิธีเลยค่ะ
<laughs> ค่ะก็คือถ้าปัญหาการนอนของเด็กนะคะคุณโนก็อันนี้เป็นอันที่พบบ่อยที่คุณโนบอกว่า
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยมันจะมีพวกหลับยากแต่หลับปั๊บแล้วเธอจะหลับได้ยาว
ค่ะ อา
นะคะแต่อีกพวกหนึ่งพวกนี้ก็จะเป็นพวกหลับง่ายแต่หลับแล้วตื่นบ่อย
ค่ะ ตื่นบ่อย
นะคะเอาเด็กประเภทแรกก่อนพวกหลับยากพวกหลับยากอันที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะ
ค่ะ
พื้นอารมณ์หรือลักษณะของเด็กเองนะคะที่บางทีเนี่ยเขาอาจ
อืมค่ะ
จะต้องได้รับความสงบอย่างรุนแรง
ค่ะ
<laughs> ได้รับเหมือนบรรยากาศที่เงียบๆนานๆ
ค่ะ อา
นะคะ ก็คือหนึ่งอันที่สองเนี่ยส่วนใหญ่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะคะสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นว่าแบบเปิดไฟ
เปิดไฟปุ๊บก็ตื่นเลย
คุณแม่คุณพ่อดูทีวีไม่เสร็จอย่างเงี้ยนะคะก็ดูไปด้วยลูกนอนไปด้วยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็จะมีบางเด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาจะรอคุณพ่อคุณแม่เพราะปัจจุบันนี้เจอบ่อยที่เขาต้องรอก่อนให้กลับก่อนแล้วพอกลับกันคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานทั้งวันไม่ได้ดูลูกมาใช่ไหมคะก็รู้สึกฉันจะใช้เวลาคุณภาพแล้วล่ะ
อืม อา ค่ะ อา คุณพ่อแม่กลับมาก่อน
ที่เหลืออยู่ค่ะหลัง
พอกลับมา เล่นเต็มที่เลย
ก็มันก็เลยทำให้เขาเหมือนเขา alert ก็คือว่าเขาก็เลยจะทำให้หลับยาก
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะเช่นนี้เราควรจะสร้างสุขนิสัยในการนอนที่ดีของเด็กก็คือว่าควรจะค่อนข้าง
ค่ะ
regular อย่างเช่น
ค่ะ
สองทุ่ม 45 นาทีหนูขึ้นเตียงนอนนะคะ
ค่ะ อา
แปรงฟันบ้วนปากเรียบร้อยเปลี่ยนชุดนอนสวดมนต์ทำอย่างคนโบราณนะคะที่เขาบอกต้องสวดมนต์ก่อนนอนจริงๆก็เป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ทำสมาธิค่ะทำจิตใจให้สงบนะคะแล้วก็จัดบรรยากาศของห้องนอนให้พร้อมที่จะนอนแล้วก็บางครั้งน้องอาจจะหลับยากแต่คุณพ่อคุณแม่ต้อง
ให้จิตเราสงบ ค่ะ ค่ะ
firm หรือว่าต้อง เอาไม่หลับไม่เป็นไรลูกแต่ปิดไฟ
แต่ปิดไฟค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วนอนนับแกะนับดาวกันเดี๋ยวก็
<chuckles> ค่ะ
นับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หลับนะคะอันนี้เป็นกลุ่มแรก
ค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มแรกกลุ่มที่สอง
นะคะ กลุ่มที่2นี่คือวางปั๊บหลับเลยแต่ตื่นบ่อยมากนะคะแล้วก็ที่เจอเองเนี่ยสัก2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเจอเคสคือ
อา ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คุณพ่อคิดว่าผีเข้าค่ะคือเพิ่งย้ายบ้าน
ค่ะ
<laughs> เพิ่งย้ายบ้านพอดีแล้วลูกก็หลับแล้วอยู่ดีก็ตื่นมาในตาลุกโพลงแล้วก็อาร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ เออ เออๆ
ก็ปลุกกันใหญ่เลยแล้วก็เอาแบบว่าเอาน้ำมนต์มาลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ๆค่ะ
อันนี้ก็จะเจอได้คืออยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยในศัพท์ของภาษาทางการแพทย์เรียกว่า
อา
night terror
Night Terror
นะคะหรือพวกละเมอตื่น
อืม
ละเมอจะมีหลายประเภทใช่ไหมคะละเมอตื่นแล้วก็มาร้องบางคนละเมอเดินอีก
ค่ะ
นะคะเป็นพวก sleep walker
ค่ะ
คือบางทีหลับแล้วเขาเดินไปข้างล่าง
เขาไม่รู้ตัวหรอกแต่เขาเดิน
ใช่ แต่อันนี้ไม่รวมคุณพ่อที่อาจจะละเมอตื่นเดินออกไปข้างนอกเลย <laughs> ค่ะ
อันนั้นอันนั้น อันนั้นมีปัญหาค่ะเดินผิดห้องอะไรอย่างงี้นะคะ <chuckles> ค่ะ
นะคะทีนี้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะหนึ่งแต่ถามว่าถึงวินิจฉัยว่าถึงเป็นโรคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เชิงแต่ก็เป็นภาวะที่คุณพ่อแม่ต้องรู้จักตอบสนองอย่างเช่นเขาตื่นมาเขาอาจจะดูตกใจดูแบบเนี้ยแต่ถ้าไปถามเขาพวกนี้จะแยกจากฝันร้ายก็คือว่า
ค่ะ
พอไปถามปั๊บเขาจะจำไม่ได้แล้วว่าอุ้ยหนูตื่นขึ้นมาร้องเหรอเมื่อคืนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความฝันจะเกิดใกล้รุ่งแล้วเราไปถามเขาเนี่ยเขาจะจำได้
อ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังจำได้ ค่ะ
นะคะนี้พวกละเมอตื่นตาลุกโพลงเนี่ยเราก็ต้องอุ้มเขาปลอบเขาไม่ต้องไปปลุก
ค่ะ
นะคะปลอบให้สงบแล้วไปวางที่เตียง
ค่ะ
นะคะ ถ้ายิ่งปลุกเนี่ยก็จะยิ่งไม่หลับคราวนี้
ไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะหลังจากฟังเรื่องราวของเรื่องการนอนดูเหมือนเป็นเรื่องไม่น่าจะมีอะไรเนาะก็แค่นอนอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้วยแล้วก็เข้าใจด้วยนะคะว่าลักษณะการนอนของลูกของเราเป็นอย่างไรนะคะไม่เหมือนกันคุณหมอบอกใช่ไหมคะว่าลักษณะของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สำคัญมากค่ะต้องเข้าใจพัฒนาการตามวัยแล้วก็เรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมค่ะเอาละค่ะยังไม่จบเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามีแขกรับเชิญเพิ่มเติมนะคะจะมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังค่ะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ